ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้
ไปดูชุมชนใหม่
ทำให้ชีวิตมนุษย์ต้องเปลี่ยนไปด้วย ความสำเร็จในการ และได้รับ
ทางนี้ทางชุมชนก็เลยได้ เข้าร่วมโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย มีประชากรบุกรุกริมคลองทั้งหมด 1,084 ครัวเรือนนะครับ มี3แนวทางครับนั่นก็คือย้ายไปที่ของชุมชนแก้วนิมิตนะครับเห็นว่าสภาพ เขายินยอมที่จะออกไป ครับ
ไม่ประสงค์ที่จะอยู่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่กี่ตารางวา กี่ตารางวา ต้นทุนจริงๆทั้งบ้านทั้งที่ดินทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่
ตรงกลางตรงนู้นอีก2จุด
บอกท่านว่าเป็นอ่าง
ใช้กับคนงานก่อสร้าง
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
ก็ใส่เก็บไปตามรายครัวเรือนนะคะท่านก็คือบ้านใครก็อาจจะต้องดูแล เผื่อแบบ
แรกก็ว่ายกให้แล้วนะอำเภอเจรจาพอสักพักเขาไม่ให้
ในเรื่องของ ไฟหรืออะไรพวกนี้นะครับก็กำลังจะมองดูว่าจะมีทางทำงานท่านรองผู้ว่าช่วย อีกแรงหนึ่ง คือช่วง
พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมเนี่ยเราทำเองเนี่ยก็โอเค
เพียงพออยู่ไหมครอบครัวใหญ่ไหม
ครอบครัวใหญ่อยู่กัน9 คน
9 คนเหรอ
คือมีเด็กน้อย2 คน
มีข้างบน2 ห้อง
ใหญ่นะขอให้เราเป็นเจ้าของมีความเป็น
แค่เห็นทะเบียนบ้านเป็นชื่อเราเราก็ดีใจแล้ว
เป็นสิทธิของเราเนี่ยนะโอ้โหมันที่สุดแล้วโอ้จริง ไปอย่างนี้ก็มาอยู่ที่มันก็ต้องเป็นคนภายในใครปลูกใครชุมชนใครอ่ะ ที่ไหนที่หัวหน้าชุมชน
ตามกฎที่ว่าเรา
ห้ามเห็นไหม
แต่รอแป๊บนึงค่ะ
รอก็ดีเพราะว่าคือทำอะไรมันต้องทำ
ทุกคนเขาก็อยากแบบ